สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด หนาวแน่ สมศักดิ์ลุ้นโทษหนัก หมดสิทธิดำรงตำแหน่งทางการเมืองตลอดชีวิต วรงค์ฟาดแรง ประยุทธ์ นายวัชระ เพชรทอง อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ เปิดเผยว่า ว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาพัทธ์ สุขนันท์ รองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ปฏิบัติราชการแทนเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ส่งหนังสือถึงตนเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 64 แจ้งให้ทราบว่าตามที่ได้ส่งหนังสือถึงนายชวน หลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร และประธานคณะกรรมการจริยธรรม สภาผู้แทนราษฎร นางพรพิษ เพชรเจริญ เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ขอให้พิจารณาดำเนินการทางจริยธรรมกับนายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และสส.พรรคพลังประชารัฐ และขอถอนเรื่องร้องเรียนเฉพาะของนายชูศักดิ์คีรีมาศทอง สส.พลังประชารัฐ หลังจากกรณีเมื่อวันที่ 12 เมษายน 64 เวลาประมาณ 19 นาฬิกา นายสมศักดิ์พร้อมคณะเดินทางไปที่ร้านคาเฟ่เดอะทรี อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ร่วมกิจกรรมชุมนุมมีการจัดรดน้ำตามประเพณีสงกรานต์และงานเลี้ยงสังสรรค์ ร้องเพลงคาราโอเกะ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยไม่ใส่หน้ากากอนามัย มีผู้ร่วมงานทั้งสิ้นประมาณ 21 คน อันเป็นการกระทำผิดกฎหมายหลายฉบับที่เป็นการรวมกลุ่มฝ่าฝืนพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548 มั่วสุมกันตั้งแต่ 10 คนขึ้นไป ผิดพรบโรคติดต่อ พุทธศักราช 2558 ฝ่าฝืนประกาศหรือคำสั่งในสถานการณ์โควิด -19 ของนายกรัฐมนตรี และจังหวัดสุโขทัย กระทบกระเทือนต่อจิตใจของประชาชนที่เคารพกฎหมายทั้งประเทศทั้งที่นายสมศักดิ์มีตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และกรรมการศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ควรต้องเป็นแบบอย่างที่ดีของประชาชน เพราะอยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดโรคระลอกที่ 3 แต่ยังบังอาจฝ่าฝืนคำสั่งนายกรัฐมนตรีและกฎหมายอันเป็นความผิดอาญาและมาตรฐานทางจริยธรรม ผลของการจัดงานดังกล่าวทำให้ผู้ร่วมงานติดโควิด -19 จำนวน 21 คน และแพร่ไปทั่วจังหวัดสุโขทัยจำนวน 55 คน มีผู้เสียชีวิตถึง 3 คนนั้น บัดนี้ประธานสภาผู้แทนราษฎร ในฐานะประธานคณะกรรมการจริยธรรมสภาผู้แทนราษฎร ได้บรรจุเรื่องร้องเรียนดังกล่าวเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการจริยธรรมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาดำเนินการแล้ว นายวัชระกล่าวว่าในที่สุดสภายังเป็นที่พึ่งของประชาชนได้และเมื่อเรื่องเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการจริยธรรมสภาผู้แทนราษฎรก็จะทราบผลภายใน 60 วันนับจากวันที่ 14 ตุลาคมเป็นต้นไปทั้งนี้หากคณะกรรมการจริยธรรมสภาพิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำของนายสมศักดิ์มีความผิดตามข้อบังคับว่าด้วยประมวลจริยธรรมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและกรรมาธิการพุทธศักราช 2563 มีโทษหนักถึงขั้นหมดสิทธิดำรงตำแหน่งทางการเมืองตลอดชีวิตเสมือนกับโทษประหารทางการเมืองเลยทีเดียว ขณะที่นายแพทย์วรงค์ เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า #เตือนท่านนายกอีกครั้ง ผมจำได้ว่ารัฐธรรมนูญ 2540 ไม่ห้ามการควบรวมพรรคการเมืองจึงเกิดการซื้อตัวสสเพื่อให้ได้เสียงข้างมากขึ้นสุดท้ายก็เกิดเผด็จการรัฐสภาออกกฎหมายเอื้อการทุจริตคอร์รัปชันหนีไม่พ้นการชุมนุมขับไล่และสู่การรัฐประหารตอนท่านพลเอกประยุทธ์ทำรัฐประหารครั้งล่าสุดท่านน่าจะจำได้ว่าประชาชนออกมามอบดอกไม้ให้กำลังใจเพราะเบื่อหน่ายการเมืองทั้งโกงและใช้อำนาจไม่ชอบตามอำเภอใจแม้การเลือกตั้งครั้งล่าสุดประชาชนจะยังเทคะแนนเสียงให้ท่านเพราะฝากความหวังว่าท่านจะต้องนำพาประเทศให้ดีขึ้นจัดการพวกจ้องทำลายสถาบันรวมทั้งพวกทุจริตคอร์รัปชันแต่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆผมเองยังเชื่อมั่นว่าท่านยังมีความซื่อสัตย์สุจริตแต่ภาพองคาพยพต่างๆที่เกิดขึ้นมันชักจะดูแปลกๆผมก็ยังมองโลกในแง่ดีว่าท่านไม่ทราบแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลนี้มีท่านเป็นผู้นำสังคมเริ่มแคลงใจเมื่อมีการแก้ไขบัตร2ใบเหมือนรัฐธรรมนูญ 40 โดยเฉพาะสวที่ทุกคนรับรู้ว่าคสช.เป็นผู้แต่งตั้งและเชื่อว่าเป็นผู้มีวุฒิภาวะแต่ไปโหวตร่วมกับสสประชาชนเริ่มมองสวไม่ดีที่เลวร้ายประธานแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่กล้ามาออกทีวีชี้แจงประชาชนกรณีลักไก่สิ่งที่แปลกคือมีการเรียกร้องให้ท่านนายกใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญมาตรา 148 วงเล็บ 2 เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแต่ฝ่ายกฎหมายรัฐบาลบอกว่านายกไม่มีอำนาจซึ่งมันขัดแย้งกับความเห็นนักกฎหมายทั่วไปประชาชนชักเริ่มสงสัยในความคิดของท่านมาเจอปัญหาไทยคมตอนแรกก็อุ่นใจที่ท่านตั้งกรรมการสอบแต่ไปไปมามาไทยคม 4 และ 6 ที่รับมอบมากลับอ้างว่าบริหารไม่ได้ต้องจ้างบริษัทไทยคมมาบริหารทั้งที่ทุกคนรับรู้ว่ารัฐมนตรีกระทรวงนี้คือลูกจ้างเก่าของเจ้าของบริษัทไทยคมจนคนในพรรคพลังประชารัฐเองก็ยังโพสต์เฟซวิจารณ์ที่สำคัญบริษัทไทยคมมีความไม่โปร่งใส และเป็นคู่ขัดแย้งเรื่องดวง 7 และ 8 กับรัฐบาลด้วย มาล่าสุดกรณีไพบูลย์โมเดล ซึ่งรัฐธรรมนูญมาตรา 99 กำหนดชัดเจนว่าในระหว่างอายุของสภาผู้แทนราษฎรจะมีการควบรวมพรรคการเมืองที่มีสมาชิกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมิได้ เพราะเคยเกิดปัญหาในรัฐธรรมนูญ 2540 นำไปสู่เผด็จการรัฐสภาจนเกิดความกังขาในสังคมว่ามีใครใช้ใบสั่งกับใครหรือไม่ผมเห็นทิศทางการเมืองแล้วบอกตรงๆว่าไม่สบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเราต้องปกป้องการทุจริตกระบวนการยุติธรรมต้องให้สังคมยอมรับไม่ควรมีการใช้อำนาจที่ไม่ชอบเหนือองค์กรอิสระแต่ทิศทางหลายอย่างกำลังเดินเหมือน 20 ปีที่ผ่านมาไพบูลย์โมเดลกำลังจะดึงประเทศย้อนหลังอยากให้ท่านเตือนสติใครก็ได้ที่ท่านคิดว่ามีอำนาจเป็นผู้เล่นอย่าดึงประเทศถอยหลังอีกเลยเพราะทิศทางการเดินมันดูคุ้นๆคล้ายกับระบอบทักษิณผมยังเชื่อมั่นในตัวท่านนายกว่าท่านคิดดีต่อชาติแต่ชักเริ่มไม่ไว้ใจคนที่กำหนดเกมที่กำลังจะเดินไปสู่ปัญหาใหม่ของประเทศ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ